สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้เป็นวันไลฟ์สดแห่งชาติ ตัวนี้เป็นแอมนะคะ เป็น Integrate Amp ยี่ห้อ Mark Winson MC 35 AI AI ย่อมาจาก Integrate Amp นะคะ เขาบอกว่าของเขาเนี่ยเป็น Stereo Integrate MOSFET Power Amplifier ตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง ใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ยังไม่มีนำเสนอใน Facebook วันนี้มาใหม่ล่าสุดเลย สดๆร้อนๆ ตัวนี้เชื่อมต่อไมโครโฟนได้ 3 ตัวนะคะ Integrate Amp กับ Amp ธรรมดาต่างกันยังไง Integrate Amp คือ Amp ที่มี pre ในตัวนะคะ มีตัวปรับอยู่ในตัว คุณไม่ต้องไปซื้อ pre มาเพิ่มแล้ว ใช้ตัวนี้เบ็ดเสร็จจบเลยนะคะ แล้วก็คุณสมบัติที่ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณจะเชื่อมต่อบลูทูธก็ได้ เขาจะไม่ได้มีบลูทูธอยู่ในตัว แต่เดี๋ยวต้นจะบอกว่าแล้วมันเชื่อมต่อบลูทูธยังไงนะคะ เชื่อมต่อมือถือก็ได้นะคะ เดี๋ยวดูตัวที่ต่อข้างหลังก่อน ตอนนี้ต้นเชื่อมต่อบลูทูธอยู่นะคะ นี่คือบลูทูธที่เดี๋ยวจะแถมให้นะคะ เขาเรียกว่า external Bluetooth นะ เราจะต่อยังไง เราถึงจะใช้บลูทูธได้ทั้งที่มันไม่ได้มีบลูทูธอยู่ในตัวของมันเอง เราเสียบตัวนี้ค่ะ ตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันมืดหน่อยเนาะ ตัวเนี้ยเป็น CD ตัวเนี้ยเป็น VCD เป็นเทปนะคะเราจะต่ออันไหนก็ได้นะคะ หรือจะเป็น tuner ก็ได้นะคะ เสียบตัวไหนก็ได้แล้วแต่นะคะ ตัวนี้ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งความพิเศษของเขาก็คือมี pre out และ sub out มีลูกค้าถามว่ามีแอมที่แยก sub ไหมนะคะ วันนี้เรามีมานำเสนอท่านแล้วนะคะ เมื่อท่านถามมาเราก็จัดหาให้นะคะ มี pre out มี sub out ท่านอยากเล่นอะไร ตัวนี้ก็ปรับไปนะคะ ปรับ level sub นะคะ มีให้ปรับด้านหลัง ทีนี้ที่บอกว่ามันไม่ได้มีบลูทูธในตัว แต่เราทำให้มันมีบลูทูธแล้วเราจะทำยังไง เราก็คือเชื่อมต่อบลูทูธที่เป็น external Bluetooth นะคะบลูทูธตัวนี้เป็นตัว USB เราสามารถเอามาเสียบกับหัวของที่เสียบโทรศัพท์มือถือที่ชาร์จโทรศัพท์อะค่ะนะคะ เสียบกันไป แล้วตัวนี้ตรงก้นเนี่ยมันจะมีรูให้เราเสียบแจ็คนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นแจ็คที่เหมือนกับเสียบโทรศัพท์เลยนะคะ แจ็คสองหัวกับแจ็คหนึ่งหัวนะคะ แจ็คนี้สำหรับเสียบโทรศัพท์ แจ็คนี้ก็เป็นแจ็คหัวบัวปกตินะตอนนี้ต้นเสียบไว้ที่ช่อง VCD เสียบไว้ที่ช่อง VCD นะคะ แล้วเราจะทำยังไงต่อ มาดูด้านหน้าค่ะ เมื่อเราเสียบกับตัว VCD เราจะต้องมาเลือกปรับตัวนี้ให้เป็น VCD ถ้าเราเลือกเป็นช่อง CD เราก็ปรับตัวนี้กลับมาที่ช่อง CD นะคะ หรือถ้าเราไปเสียบที่ช่องเทป ก็ปรับไปที่ช่องเทป เสียบที่ช่อง Turner เราก็ปรับไปที่ Turner นะคะ แล้วแต่เลยว่าเราจะเสียบช่องไหนได้หมด แล้ว pre พวกนี้ก็คือปรับเสียงเบสเสียงทุ้มปรับเอ็กโคปรับอะไรได้ปกตินะคะ เหมือน pre ทั่วๆไปเลย แทนที่เราจะซื้อแอมแล้วต้องมาซื้อ pre แยกต่างหาก อันนี้ไม่ต้องแล้วนะคะหนึ่งเดียวคนนี้ เดี๋ยวเราลองมาเปิดเสียงดูนะคะ เดี๋ยวต้องปิดประตูนิดนึง จะได้ไม่รบกวนข้างห้องมาก ต้นอยู่ในจุดที่จริงๆเขาไม่ได้อนุญาตให้ใช้เสียง นะคะ แต่ว่าเมื่อเรารีวิวเราก็จำเป็นจะต้องใช้เสียงก็ขออนุญาตใช้เสียงนิดนึง ตอนนี้ต้นใช้กับลำโพงดอก 15 แค่ข้างละดอก แต่แอมตัวนี้ใช้ 18 ข้างละ 4 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาขอโทษ 18 ข้างละ 2 คือ 18 จะใช้ได้ 4 ตัวนะคะ ก็คือข้างละ 2 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปใช้กับ 18 แน่นอนเสียงมันจะ อึมครึมอึกกระทึกคือโคมมากกว่านี้นะคะ เหมาะสำหรับงานกลางแจ้งมากกว่านี้อ่ะเดี๋ยวเราลองมาเปิด อันนี้แค่นิดเดียวนะคะ เห็นไหมเนี่ยตัวปรับมันอยู่ตรงนี้นะคะ นิดเดียว ตอนนี้เราใช้บลูทูธอยู่นะคะ ตัวนี้เป็นตัวปรับไมค์นะคะ ตัวนี้ปรับ balance ซ้ายขวา ตัวนี้เสียงก็จะเปลี่ยนเห็นไหมคะ soundness เสียงเบสหนักขึ้น อันนี้เราเน้นเสียงเบสนะคะ ตัวนี้เป็นเบสนะคะ ตัวนี้เป็นเสียงกลาง อย่างที่บอกว่าต้นใช้เสียงมากไม่ได้นะคะ ต้นจะต้องรีบปรับให้เห็นนะคะ เป็นไงเอ่ย มันไหม สุดยอดอะ สุดยอดบอกเลย ทีนี้ถ้าสมมติว่า เสียงเบสยังกระหึ่ม ทีนี้สมมติว่าต้นไม่ใช้บลูทูธ ทำยังไง เรามาต่อโดยตรงกับโทรศัพท์ เรามาต่อโดยตรงกับโทรศัพท์ ตอนนี้เราก็มาเสียบกับโทรศัพท์แทน นะคะ เล่นง่ายมากค่ะ เหมาะสำหรับมือใหม่นะคะ ที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะเลย มีแค่ Integrate Amp ตัวนี้นะคะกับลำโพง ก็ถือว่า แทบจะสมบูรณ์แบบแล้วนะคะ สามารถใช้ไมโครโฟนได้ถึง 3 ตัว ฮัลโหล ฮัลโหล เสียงดีมาก แล้วก็ ตัวไมค์เนี่ยมันก็สามารถปรับนะคะ จะปรับ Echo ปรับอะไรตรงนี้ได้หมดเลย เห็นไหม มันไม่ค่อยโฟกัส นี่นะคะ ประมาณนี้ นะ เล่นง่ายค่ะ น่าเล่นมาก เดี๋ยวรายละเอียดนะคะ พร้อมกับรูปจะใส่ไว้ใน หน้าเฟซอีกทีหนึ่งนะคะ รายละเอียดทั้งหมด จะใส่ไว้ให้ที่หน้าเฟซอีกทีหนึ่งนะคะ พร้อมกับราคาตอนนี้เอาเฉพาะหน้าตาแล้วก็หน้าตาคร่าวๆแล้วก็เสียงไปก่อนนะคะ ดูว่าเราสามารถเชื่อมต่อแบบไหนได้บ้าง ปรับอะไรได้บ้างไปก่อนละกันนะคะ ถ้าเราไม่เน้นเบสไม่เน้นอะไรมาก แม้แต่เสริมเบสไปมันมากเลยเมื่อสักครู่นี้นะคะ โอเคสำหรับตัวนี้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ